ขอโทษนะที่พี่นัดเกตมาแบบฉุกละหุกอะเพราะหลังจากนี้พี่จะไม่ว่างยาวแล้วอะ
ไม่เป็นไรค่ะ
อืมแล้ว พี่นัดเกตมาเวลาเนี้ยยังไม่ได้กินข้าวใช่ปะ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวทำอะไรเสร็จก็ค่อยกลับไปกินก็ได้
ไม่ได้ดิถึงเวลากินก็ต้องกินพี่ก็ยังไม่ได้กินเหมือนกัน งั้นเดี๋ยวพี่โทรสั่งละกันแล้วก็เอามากินด้วยกันเนาะ
โอเคค่ะ เออพี่เต้บอกว่าพี่เพลงสนใจอยากจะเปลี่ยนเตียงเป็น built-in ขึ้นมาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ตอนแรกอะพี่ว่าจะซื้อเตียงมาเนี่ยแหละแต่ว่า คิดไปคิดมาพี่ว่าเปลี่ยนเป็น built-in ดีกว่าจะได้แบบทำความสะอาดง่ายแล้วก็เก็บของได้เยอะขึ้นอะ
อืม งั้นเดี๋ยวเกไปวัดตรงนู้นต่อนะคะ
ได้ค่ะ อ่าหัวเตียงอยู่นี่ค่ะ
โอเค แล้วพี่เพลงจะเอาขนาดเตียงกี่ฟุตดีอะคะ
อืม ถ้านอนสองคนเนี่ยมันก็ต้องไม่ห้าฟุตก็หกฟุตปะ
ที่แท้มีแฟนแล้วนี่เอง
ใช่พี่ว่าจะชวนแฟนพี่มาอยู่ด้วยอะแต่ว่าพี่ยังไม่ได้โทรถามแฟนเลยงั้นเดี๋ยวพี่ขอโทรถามแฟนก่อนละกันนะ
พี่เพลงโทรมาหาเกรซทำไมอะคะ
อ่ะพี่ก็โทรถามแฟนพี่อะดิ
โทรผิดคนแล้วปะคะ
ไม่ผิดคนนี้เนี่ยแหละ รับสิ
เกรซไม่รับโทรศัพท์ในเวลางานค่ะ
โห ใจร้ายอ่ะ งั้น เดี๋ยวพี่คิดแทนแฟนพี่แล้วกัน พี่ว่าน่าจะ ห้าฟุตก็พอแล้วแหละนอนเบียดกันจะได้แบบใกล้ชิดกันหน่อยเนาะเนาะ เนาะ
เออ แล้ว ตู้ตรงหัวเตียงเนี่ย สูงประมาณไหนเหรอคะ
อืม เกณฑ์ว่าสูงประมาณเท่าไหร่ดีอะ เท่านี้ปะ หรือเท่านี้ดีนะ หรือเท่านี้ดี อืม พี่ว่าสูงประมาณเนี้ยกำลังดี คะ ข้าวมาละงั้นเดี๋ยวพี่ไปเอาข้าวแป๊บนึง เกดข้าวมาแล้วออกมากินข้าวก่อนค่อยกลับไปทำต่อมาเร็ว เรายังชอบกินข้าวหมูย่างเหมือนเดิมใช่ปะ
ใช่ค่ะชอบกินเหมือนเดิมนี่พี่เพลงจำได้ด้วยเหรอ
จำได้ดีแล้วพี่ก็จำได้ว่าเราเนี่ยชอบราดซอสเยอะๆแล้วก็ไม่ชอบกินต้นหอม
ตัวเองก็ชอบกินเหมือนเดิมเหมือนกันนั่นแหละ
พี่ดีใจนะที่เรายังจำเรื่องของพี่ได้อะ แค่นี้พี่ก็เริ่มรู้สึกว่าพี่เนี่ยเริ่มมีความหวังขึ้นมานิดนึงละ
พี่เพลงอ่ะ
อ่ะ ไม่ชอบต้นหอมก็เอามานี่
เกตักให้บ้าง อืม
โอ้โห
เอาไปเลย พี่เพลงขำอะไรอ่ะ
เปล่าพี่ก็แค่นึกถึงตอนนั้นอะตอนที่เราไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันอะ แล้วพี่ก็ขโมยลูกชิ้นเราไปอะจนเรานี่แบบงอนพี่กันใหญ่โตเลยจนพี่ต้องวิ่งไปซื้อลูกชิ้นมาคืนเราอะ เป็นไรอะแค่ลูกชิ้นลูกเดียวเองต้องงอนขนาดนี้เลยเหรอ
ก็เกจะเก็บไว้กินที่หลังแล้วพี่ก็มาแย่งอ่ะ
โอ้ยพี่ก็แค่แกล้งเล่นเองอะไม่คิดว่าจะงอนขนาดเนี้ย ดีกันนะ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 
ของโปรดของแท้
อืม นี่ค่ะ สะใจยัง
ก็เกดอุตส่าห์เก็บไว้กินตอนหลังอะแล้วพี่เพลงก็มาแย่งเกดก็งอนดิ
<laughs> ก็พี่ไม่รู้นี่ว่าเราจะงอนขนาดนั้นน่ะ กินต่อเลย
อืม
อร่อยไหม
ตอนนี้อร่อยมากเลยหิวแล้วเนี่ย อร่อยไหม
อืม อร่อย
หิวแหละ
พี่ขอโทษนะที่ยังไม่ได้ซื้อโต๊ะกินข้าวอ่ะเราเลยต้องนั่งกินกันแบบเนี้ย
ไม่เป็นไรค่ะกินแบบนี้ก็อร่อยดี
ที่มันอร่อยเนี่ยก็เพราะว่ากินกับพี่หรือเปล่า เอางี้ถ้าเดี๋ยวพี่ตกแต่งเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมานั่งกินด้วยกันอีก แล้วพี่เนี่ยก็จะเป็นคนทำกับข้าวให้เกดกินเองโอเคไหม
หืม ใครบอกว่าจะมาค่ะ
เอ้าพี่เนี่ยแหละเป็นคนที่บอกมานะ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 
เกดอิ่มละ เดี๋ยวไปทำงานต่อดีกว่า
อิ่มจริงอะเมื่อกี้ท้องยังร้องอยู่เลยนะเมื่อกี้
อืม เรียบร้อยแล้วค่ะ ครั้งหน้าจะเป็นทีมงานเข้ามาตกแต่งนะคะ หลังจากที่พี่เพลงดูแบบเสร็จแล้ว
นี่ เราจะจากกันแบบนี้อีกแล้วเหรอ พี่ขอโทษนะที่ก่อนหน้าเนี้ย พี่ไม่ได้รั้งเกดไว้เลยอะ แต่ตอนเนี้ยพี่สัญญานะว่าพี่จะไม่ปล่อยมือเกดไปอีก
เกดก็ผิดเองอะค่ะ ที่ไม่ได้รั้งพี่ไว้ งั้นเราสองคนก็ผิดกันทั้งคู่นะคะ ไม่ต้องขอโทษเกดแล้ว
พี่ยังจำเรื่องราวความรู้สึกดีๆเหล่านั้นได้อยู่เลยนะ พี่ขอโอกาสเกดอีกสักครั้งได้ไหม ให้พี่ได้ชดเชย สามถึงสี่ ปีที่มันขาดหายไปให้กับเกดอะ พี่ยังมีอะไรอีกหลายๆอย่างเลยนะที่พี่อยากจะทำร่วมกับเกดอะ พี่อยากพาเกดไปเที่ยว พาเกดไปหาของกินอร่อยๆ และที่สำคัญเนี่ย พี่ยังอยากแกล้งเกดแบบเนี้ยไปตลอดชีวิตเลยรู้ไหม
พี่เพลงอะ
แบบเนี้ยแสดงว่า เราไม่ปฏิเสธพี่แล้วใช่ปะ ขอบคุณนะ